สวัสดีครับผมกบนะครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับแม่นางครับ แกมีความฝันเกี่ยวกับหลวงปู่สวงครับมาเล่าให้ฟัง แกไม่เคยฝันเห็นหลวงปู่สวงครับ และก็แกไม่เคยเห็นหลวงปู่สวงตัวเป็นๆ แต่แก มาไหว้หลวงปู่สวงอยู่ที่วัดไพพัฒนาแล้วก็มาฝัน เหมือนกับหลายๆท่านครับที่ว่ามาแล้วก็มาฝันและก็ถูกเลขก็หลายๆคน งวดนี้ครับ แม่นาง แล้วเราสื่อนางเนาะ แม่นางครับเพิ่นฝันเห็นหลวงปู่สวง ซึ่งเป็นพระตัวเป็นนี่แหละก่อนที่จะฝันเนาะเราบอกว่าเรามากราบไหว้หลวงปู่สวงอยู่ที่วัดไผ่พานาแล้วก็ขึ้นไปกราบไหว้หลวงปู่อยู่ บนวิหารของหลวงปู่ที่ในโลงแก้วเนาะ ก็เห็นแค่หลวงปู่อยู่ในโลงแก้ว แต่ แล้วก็ไปดูรูปปั้นของหลวงปู่นู่นนี่นะแต่ว่าในความฝันแกว่าแกเห็นหลวงปู่ชัดเจนมากเลยนะ ฝันเห็นหลวงปู่นี่คือยังมีชีวิตชัดเจนมาก แต่ก็ไม่ได้พูดกับหลวงปู่นะหลวงปู่นั่งหันหลังให้กับแม่นางครับ แม่นางก็เห็นหลวงปู่ก็ตกใจ ตรงที่ว่า เอา หลวงปู่ตายไปแล้ว คือยังเห็นหลวงปู่อยู่ นี่คือในความฝันเลยแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับแค่เห็น คือในความฝันคืออยากจะก้มลงกราบหลวงปู่มากแต่ มันก้มลงบ่ได้ คืองงบ่ครับคือตาแบบมันยื่นแข็งนะ ยื่นแข็งอยากยกมือไหว้แต่ยกไหว้ไม่ได้มือมันแข็งมันสั่นไปหมดเลยอยากก้มลงกราบแต่ก้มไม่ได้ แปลกอะไร แต่พยายามเดินออกมา เหมือนหลวงปู่ห่างออกไปห่างออกไปห่างออกไปตัวเองก็เดินออกมา มองว่าเป็นหลวงปู่สวงล้าน%เลยหันหลังให้แล้วก็ ผิงไฟอยู่ แต่ไม่รู้ว่า ผิงไฟนี่อยู่ใส แต่ที่แน่คือจำได้ว่าน่าจะเป็นวัดไผ่พานาเพราะว่าเห็นรูปปั้นไก่บักใหญ่หนึ่ง เห็นปั้นรูปปั้นไก่บักใหญ่แล้วก็ไอเห็นช้าง เห็นช้างตัวบักใหญ่ เป็นรูปปั้นนะ กะหลวงปู่ก็อยู่ข้างๆไก่ข้างๆสร้างอะนะ ตอนแรกก็เห็นใกล้ๆแหละอยากก้มลงกราบแต่กราบไม่ได้ มันแข็งตัวมันแข็งคือตัวเจ้าของมันแข็ง เหมือนกับถือเอียงสักอย่างมันก้มลงไม่ได้ยกมือขึ้นไม่ได้แต่สักครู่หนึ่งคือเหมือนกับ เหมือนแรงดึงดูดนะ ห่างออกไปห่างออกไปห่างออกไปเลยห่างออกไป จนห่างออกไปจนตัวเองอยู่นอกวัด ตรงที่ประตูเข้า แนมเห็นหลวงปู่กับหลวงปู่ก็นั่งอยู่บ่องเก่า ตรงที่ ข้างๆก็เป็นไก่ รูปปั้นไก่ใหญ่แล้วก็รูปช้างใหญ่ก็แนมเห็น มั่นใจมากว่าเป็นหลวงปู่สวงล้าน% แต่ตัวเองก้มกราบไม่ได้ บัดพอตัวเองแบบผลักดันออกมาจนถึงหน้าประตูวัดเสร็จ มันคายฟึดแล้วก็มือก็โยกขึ้นมาเองแล้วก็ก้มลงกราบแล้วก็ร้องไห้อยู่หน้าประตูวัด เห็นชัดเจนมาก นี่คือความฝันของแม่นางครับ เราบอกว่าเราไม่เคยฝันเห็นหลวงปู่สวงสักครั้งแล้วก็ไม่เคยเห็นหลวงปู่สวงแบบมีชีวิตจริงจังสักครั้งแต่ในความฝัน เห็นว่าหลวงปู่สวงกำลังผิงไฟอยู่ ในความฝันก็น่าจะประมาณเกือบค่ำแล้วนะเกือบค่ำแหละเพราะว่ามันท้องฟ้ามันเกือบมืดๆเนาะมันครึ้ม หลวงปู่สวงก็นั่งผิงไฟอยู่นะ นั่งผิงไฟแล้วรู้เลยว่าเป็นหลวงปู่สวง 1,000,000% เลย ถึงทุกคนจะมาค้านว่าไม่ใช่ ก็แล้วแต่แต่ในความฝันของข่อย มั่นใจยังไงก็มั่นใจว่าเป็นหลวงปู่สวงล้านล้านล้าน%เลยหันหลังให้แต่ก่อนที่ว่านางหันหลังให้อยู่หลวงปู่ก็หันหน้ามา นิดนึง หลังจากนั้นแหละขนคิงลุกขนคิงลุกแล้วก็ตัวเองเก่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 งอย่างคักเลยแล้วก็อยากจะพนมมือขึ้นและก้มลงกราบแต่ก้มลงไม่ได้ จนมันเลื่อนตัวเองออกมาอยู่หน้า วัดหลวงปู่สวง หลังจากนั้นครับแม่นางตื่นขึ้นมาแม่นางพูดได้คำเดียวเลยครับว่า บุญตัวเองไม่พอ บุญตัวเองไม่พอบุญไม่ถึงวาสนาไม่ถึง ก็เลยไม่ได้กราบไหว้หลวงปู่ข้างๆหลวงปู่ มันก็เลยแบบว่าประมาณว่าผลักดันตัวเองออกมาจนอยู่ข้างนอก อาจจะเกี่ยวไหมครับอันนี้คือผมไม่รู้นะอันนี้คือคำพูดของแม่นางแม่นางบอกว่า บุญตัวเองอาจจะไม่ถึงหลวงปู่ มันก็เลยแบบผลักดันตัวเองออกมาให้ไกลหลวงปู่ อาจจะเกี่ยวก็ได้นี่คือแม่นางเป็นคนพูด แต่กับคนไหนนะครับเนาะอย่างน้อยฝันเห็นหลวงปู่อย่างนั้นก็ถือว่าโชคดี โชคดีมากๆส่วนตัวเลขล่ะครับ ตัวเลขจะมาตัวไหน ตัวเลขครับแม่นางครับแกบอกว่า แกฝันเห็นหลวงปู่อยู่วัดไพพนาแล้วก็อยู่หน้าประตูด้วย เลขที่วัดมันก็อยู่หน้าประตูครับหรือจะมาเลขที่วัดหรือเปล่า258นะครับเนาะเลขที่วัดคือ258นี่คือตัวเลข ส่วนหลวงปู่ครับหลวงปู่เป็นพระ หลวงปู่เป็นพระแล้วก็เหนือกว่าพระ เป็นเลขอื่นได้บ่ หลวงปู่ ท่านไหน ละสังขารตอนปี43ตอนปี42หรือ43นะครับอันนี้คือตัวเลขจากแม่นางครับ แม่นางบอกว่า หลวงปู่ละสังขารถ้ามาในปี42กับ43อันนี้คือตัวเลขจากแม่นางนะครับแม่นางก็เลยตีเพิ่ม เป็น823กับ824และก็หลวงปู่เหนือกว่าพระอาจจะเป็น923หรือ924ครับ นี่คือตัวเลข แต่แม่นางวงกลมครับตัวเดียวตัวเดียวครับตัวเดียวครับย้ำนะครับตัวเดียวคือตัวเดียวครับก็คือเลขวัด ที่ว่าเลื่อนออกมาแล้วก็ตัวเองหยุดอยู่ หน้าซุ้มประตูวัด คือ258 นี่คือตัวเลขที่แม่นางแกก็ยังงงอยู่ครับว่าหรือจะมาเลขที่วัดบ่258เพราะว่าเลื่อนออกมา ห่างไปเรื่อยๆแต่มาหยุดอยู่ตรงที่หน้าวัด หน้าวัดก็คือ258ครับเลขที่วัด ซุ้มประตูวัดนะครับ258แต่แม่นางก็ตีเพิ่มเติมครับ หลวงปู่แกละสังขารตอนปี43 43 42นี่แหละ แกก็ตีเนาะ823 824แกก็ตีประมาณนี้ครับ <coughs> แต่แกก็ตีจากเลขอะไรผมก็ไม่รู้นะครับเนาะ แกก็ตีเพิ่มเติมครับ823 824 923 924นี่คือตัวเลขจากแม่นางแกตีแต่แกชอบมากก็คือ258นี่คือตัวเลขจากแม่นางตี แต่ถ้าไอ้823นี่ผมก็ยังงงอยู่ว่ามาจากไสเนาะ823แต่ถ้าเป็น843แต่843ก็ยังแม่นนะครับเนาะพ.ศ. 43นะพ.ศ. 43กับพ.ศ. 42เนี่ยอาจจะยังใช่เลยแต่อันนี้ของเราตี823กับ824 923กับ924ไม่ต้องไปสนใจตัวเลขครับสนใจแค่ความฝันก็พอแล้วก็มาหยุดตรงที่หน้าซุ้มประตูก็มันเป็นเลขที่วัด258ตัวเดียววงกลมนะครับวงกลมเม็ดเดียวตัวเดียวคือ258เลขอื่นไม่ต้องไปสนก็ได้ครับถ้าถามมาตัวอื่นเราซื้อบ่ตัวอื่นแม่นางก็ซื้อนะครับเนาะถามว่าหลายหางไหมผมตอบคำเดียวครับว่าเยอะจริงๆครับ คนฝันอยากถูกเลข3ตัวแกก็ตีเลขหลายตัวนะครับเพราะว่าในความฝันมันไม่เห็นตัวเลข ก็เป็นเลขปริศนาก็แล้วแต่จะตีครับแต่ตัวเดียวไม่เดียวก็คือ258แน่นอนครับเพราะว่าเลขก็อยู่ตรงหน้าเลยประตูทางเข้า นะครับเนาะนี่คือความฝันแม่นางฝันเห็นหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงก็ฝันบอกเลข ล้าน% ครับว่าเป็นหลวงปู่ ก็ขอให้ความฝันนี้ให้โชคกับทุกคนครับได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านทุกคนครับผม